ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้มารับชมประโยชน์ ห้า ข้อของแคนา ที่ควรรู้นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นแคนาหรือแคป่านะครับที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผม ลำต้นก็สูง นะครับประมาณ สิบ เมตรนะครับที่จริงแล้วก็สูงได้ถึงประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็ให้ชมลักษณะทางกายภาพของเขานะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แสงแดดกระทบกับ ใบ และดอกขาวๆของเจ้าแคนา ที่ขึ้นชื่อได้ว่ามีประโยชน์ทางยามากมายสำหรับ แคนา ได้ร่มเงาแล้วก็ยังดอก ทั้งรากทั้งลำต้นทั้งใบนะครับถือว่า มีประโยชน์หรือว่าสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมนำเสนอมาเพียง ห้า อย่างหลักๆ ที่บ้านใครปลูกไว้หรือว่าที่นาที่สวนที่ไร่ของใครปลูกไว้รับรองว่า คุ้มค่าจริงๆนะครับผมสำหรับแคนา หรือแคป่า เรียกคุ้นปากกันนะครับ แต่ผมเองก็จะชื่นชอบในส่วนของการเก็บดอกของแคนาเนี่ย ไปต้มจิ้มกับน้ำพริก รสชาติของดอกแคนาก็จะ ขมนิดๆนะครับช่วยให้เจริญอาหารแล้วก็ เหมาะที่จะมาจิ้มกับน้ำพริก ปลาทูหรือ น้ำพริกปลาช่อนลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของใบของเขา นี่เป็นต้นสามปีนะครับบอกตรงๆว่าสูงได้ขนาดนี้ การดูแลก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับปลูกทิ้งไว้นะครับ ก็อาศัยฝนจากธรรมชาติ อาศัยน้ำจากธรรมชาติ นี่ครับลักษณะของดอกนะครับ ก็เป็นได้ทั้ง ไม้ประดับนะครับก็นิยมปลูกกัน โรงแรมต่างๆก็เห็นปลูกกันนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาออกดอกนะครับช่วงเดือน พฤษภาคมถึงมิถุนายนนะครับก็จะพบเห็นได้อยู่ทั่วไปนะครับดอกสีขาว มีคุณค่าและมีประโยชน์นะครับถ้าพบเห็นก็ เก็บมาต้ม เป็นผัก มีประโยชน์ครับช่อดอก ใหญ่สีขาวนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากสำหรับ หลายๆท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูลดีๆเกี่ยวกับแคนาวันนี้ผมนำเสนอเป็น หลักๆเป็นประโยชน์ห้าอย่าง ลักษณะทางกายภาพของดอกแคนาครับผม สวยงามแล้วก็ยังมีคุณค่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ